ตกลงขอรับซื้อเปล่าเนาะ
เออซื้อไป ซื้อก็ได้ง่ายกว่า
คุณพ่อเข้าไป
อืมนิ่งก่อนนิ่งก่อน
นั่งนั่ง
โอเคครับ
นั่งตรงกลางนั่งตรงกลาง นั่งพ่อพ่อนั่งตรง
เอาเอาพ่อกับ Aof เอาเข่าลงได้ไหมคะแม่ดูตรไปหน่อยโอเคครับพ่อพ่อพ่อไม่ต้องชันครับ พ่อไม่ต้องพ่อไม่ไม่ไม่นั่งเงี้ยคือไม่ โอเคค่ะสวยค่ะ ขออีกรูปหนึ่งนะคะ นี่คือถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ลุกก็ไม่มีใครเลิกถ่าย อ่ะใครจะถ่ายรวมไหมแล้วเอาเข้าไปเลยปะ ถ่ายรวมมา เชิญเลยคุณพ่อแม่อยู่ด้วยดิ พ่อแม่อยู่ด้วยเอาปะ จะร้อน ปะป้าอ้วน
อ้วนมาอ้วนมา
ป้าอ้วนมาฝั่ง
อ้วนไปแข่งฝั่งนู้น
กล้องนี้นะคะหนึ่งสอง ค่ะ ใครจะถ่ายเข้าไปหมดเลยก็ได้ เข้าไปหมดเลยค่ะ
พ่ออยู่ด้วย
พ่อก็อยู่ ทุกคนเข้าไปเลย
มามา
อ้วนเอาไว้